พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู บทเพลงสรรเสริญบทที่ 22 ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองกวางตัวเมียแห่งรุ่งสาง บทเพลงสรรเสริญของดาวิด พระเจ้าของข้าพเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า เหตุใดพระองค์จึงทรงทอดทิ้งข้าพเจ้าเสีย เหตุใดพระองค์ทรงห่างไกลจากการช่วยข้าพเจ้าให้รอด และจากถ้อยคำคร่ำครวญของข้าพเจ้า โอพระเจ้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าร้องเรียกในเวลากลางวัน แต่พระองค์มิได้ตรัสตอบ ถึงเวลากลางคืนก็ร้องเรียกจนไม่มีการพักสงบสำหรับข้าพเจ้าเลย ถึงอย่างไรพระองค์ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ผู้ประทับเหนือคำสรรเสริญของอิสราเอล บรรพบุรุษของข้าพเจ้าทั้งหลายเชื่อพึ่งในพระองค์ เขาทั้งหลายเชื่อพึ่ง และพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นภัย พวกเขาร้องทูลพระองค์และถูกช่วยให้รอดพ้น เขาเชื่อพึ่งในพระองค์ เขาจึงไม่อับอาย แต่ข้าพเจ้าเป็นดุจตัวหนอน มิใช่มนุษย์ คนก็ด่าประณาม พลไพร่ก็ดูหมิ่น ทุกคนที่เห็นข้าพเจ้าก็เย้ยหยันข้าพเจ้า พวกเขายิ้มเยาะและสั่นศีรษะกล่าวว่า เขามอบตัวเองไว้กับพระยะโฮวาก็ให้พระองค์ช่วยเขาให้พ้นภัยสิ ให้พระองค์ช่วยเขาให้รอดพ้น เพราะพระองค์พอพระทัยในเขา ถึงกระนั้นพระองค์ก็ทรงเป็นผู้นำข้าพเจ้าออกมาจากครรภ์และทรงทำให้ข้าพเจ้าเชื่อพึ่งในขณะที่อยู่ในอ้อมอกของมารดา ตั้งแต่เกิดข้าพเจ้าก็ถูกมอบไว้กับพระองค์แล้ว พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้า ตั้งแต่ข้าพเจ้ายังอยู่ในครรภ์มารดา ขออย่าทรงห่างไกลข้าพเจ้า เพราะความยากลำบากอยู่ใกล้ เพราะไม่มีผู้ใดช่วยข้าพเจ้าได้เลย โคตัวผู้มากมายล้อมข้าพเจ้าไว้ โคบึกบืนแห่งบาซานรุมล้อมข้าพเจ้า พวกเขาอ้าปากกว้างเข้าใส่ข้าพเจ้า ดั่งสิงโตขณะกัดฉีกและคำรามร้อง ข้าพเจ้าถูกเทออกเหมือนอย่างน้ำ และกระดูกทั้งสิ้นของข้าพเจ้าเคลื่อนหลุดจากข้อต่อ หัวใจของข้าพเจ้าก็ดุจขี้ผึ้งหลอมละลายอยู่ภายในของข้าพเจ้า กำลังของข้าพเจ้าเหี่ยวแห้งไปดุจเศษหม้อดิน และลิ้นของข้าพเจ้าก็ติดอยู่ที่ขากรรไกร พระองค์ทรงวางข้าพเจ้าไว้ในผงคลีแห่งความตาย บรรดาสุนัขล้อมรอบข้าพเจ้าไว้ คนทำชั่วหมู่หนึ่งล้อมข้าพเจ้า พวกเขาแทงมือและเท้าของข้าพเจ้า ข้าพเจ้านับกระดูกของข้าพเจ้าได้ทุกชิ้น พวกเขาจ้องมองข้าพเจ้า พวกเขาเอาเสื้อนอกของข้าพเจ้ามาแบ่งกัน ส่วนเสื้อผ้าของข้าพเจ้านั้น เขาก็จับฉลากกัน โอพระยะโฮวาขออย่าทรงห่างไกลเลย โอพระผู้ช่วยของข้าพเจ้า ขอทรงเร่งรีบมาช่วยข้าพเจ้าเถิด ขอทรงช่วยจิตของข้าพเจ้าให้รอดพ้นจากดาบ ช่วยชีวิตอันล้ำค่าของข้าพเจ้าจากฤทธิ์ของสุนัข ขอทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดจากปากสิงโต และขอทรงตอบข้าพเจ้าจากเขาของเหล่ากระทิงป่าด้วย ข้าพเจ้าจะประกาศพระนามของพระองค์แก่พวกพี่น้องของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ในท่ามกลางชุมนุมชน ท่านผู้ยำเกรงพระยะโฮวาเอ๋ย จงสรรเสริญพระองค์เถิด ท่านผู้เป็นเชื้อสายของยาโคบเอ๋ย จงถวายสง่าราศีแด่พระองค์ ท่านผู้เป็นเชื้อสายของอิสราเอลเอ๋ย จงเกรงกลัวพระองค์ เพราะพระองค์มิได้ทรงดูถูกหรือรังเกียจต่อความทุกข์ยากของผู้ทุกข์ใจ และมิได้ซ่อนพระพักตร์จากเขา เมื่อเขาร้องเรียกพระองค์ พระองค์ทรงสดับฟัง คำสรรเสริญของข้าพเจ้าในที่ชุมนุมชนใหญ่มาจากพระองค์ ข้าพเจ้าจะทำตามคำปฏิญาณของข้าพเจ้า ต่อหน้าผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ผู้ต่ำต้อยจะได้อิ่มบริบูรณ์ ผู้ที่แสวงหาพระยะโฮวาจะสรรเสริญพระองค์ ขอให้ใจของท่านทั้งหลายมีชีวิตอยู่เป็นนิจ ที่สุดปลายทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกจะรำลึกได้ และหันกลับมายังพระยะโฮวา และตระกูลทั้งสิ้นของบรรดาประชาชาติจะนมัสการต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ เพราะอาณาจักรเป็นของพระยะโฮวา และพระองค์ทรงปกครองท่ามกลางบรรดาประชาชาติ คนที่เจริญมั่งคั่งทั้งสิ้นบนแผ่นดินโลกจะรับประทานและนมัสการ ทุกคนที่ลงไปสู่ผงคลีจะคุกกราบลงต่อเบื้องพระพักตร์พระองค์ คือผู้ที่ไม่สามารถรักษาจิตของตนให้มีชีวิตอยู่ได้ จะมีเชื้อสายปรนนิบัติพระองค์ เรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะถูกเล่าขานแก่คนรุ่นหลัง พวกเขาจะมาประกาศความชอบธรรมของพระองค์แก่ชนชาติหนึ่งที่จะเกิดมาว่าพระองค์ได้ทรงกระทำการนี้